ค่ะทุกคนวันนี้นะคะพัชจะมาเปิดรับ Q&A Q&A ค่ะก็การเปิดรับ Q&A นะคะ ถ้าใครอยากถามนะคะ ก็แฮชแท็กก่อนนะคะว่าคนบ้าสกูชี่แล้วก็ถามมาได้แบบจัดหนักจัดเต็ม คนบ้าสกูชี่ ก็แบบอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพัดก็ถามมาได้นะคะ ถามจะยาวกี่บรรทัดจะ ถามถ้าเมื่อไหร่ยังไงพัดก็ตอบหมดทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ถามเข้ามากันเยอะๆเนาะ เพราะว่า ใช่ คือพัดอะก็อยากจะ มาเปิดรับ Q&A ตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่มีโอกาสสักที เพราะแบบ คนนู้นท้าอันนี้มา อันนี้ต้องทำอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลย แต่วันนี้ว่างแล้วก็จะมาเปิดรับ Q&A ก็อย่าลืมมาเม้นกันเยอะนะ อย่าลืมนะ #คนบ้าสกูชี่แล้วก็เม้นมายาวๆเลยนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพัดบ๊ายบาย จุ๊บๆ